สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรม
จี้กงแจกแหลก
แจกกระจายทุกสัปดา
ทุกสัปดาห์
ห์
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 15 แล้วนะคะก็เดินทางกันมายาวนานพอสมควรแล้วนะคะ
โอ้ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นที่น่าตื่นเต้นคุณปุ้ย
มีคนสั่งจี้กงเข้ามานะคะ 5 โหลด้วยกันค่ะ
ใช่
โอ้โห
แสดงว่าเนาะคุณจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดๆไปแน่นอนนะคะ
ใช่
โอเค
ถ้าคุณอยากจะมีสิทธิ์ลุ้นอย่างนี้นะคะก็ง่ายๆค่ะ
ใช่
มี 2 วิธีด้วยกันในการสั่งซื้อจี้กงนะคะ
ค่ะ
ก็คือสั่งทางออนไลน์ค่ะที่
ค่ะ
www.jikongoil.com นะคะ
ค่ะ ส่วนวิธีที่ 2 ค่ะ ยกหูโทรศัพท์ง่ายๆเลยนะคะ และโทรสั่งซื้อจี้กงกับเรานะคะ คุณก็จะได้เจ้าซองสีฟอยล์พร้อมกับน้ำมันหอมตัวนี้ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วคุณก็แค่เขียนชื่อเบอร์โทรให้ถูกต้องนะคะ จะเป็นแบบว่ามาสวยงามนะคะ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนแล้วส่งมาหาเรานะคะ ที่ตู้ปน749ปนจบางรักกรุงเทพ 10500 ค่ะ
500 ค่ะ
แล้ว
ฉลากของคุณก็จะอยู่ในนี่กล่องแดงกล่องนี้
ถูกต้องแล้วก็รอเป็นผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดๆไป
กล่องแดงให้โชคนะคะ
ถูกต้องเรียกจะว่าของกล่องแดงนะคะ เยอะมากเลยดูสิวู้นะ โอเค ไม่เสียเวลาละคุณปุ้ย
เริ่มเลยกับรางวัลแรกนะคะ
ค่ะ
รางวัลที่ 1 ค่ะ เงินรางวัล 1,000 บาท เอ้ยรางวัลที่ 3 เงินรางวัล
5 รางวัล รางวัลที่ 3 ใช่
1,000 บาท 5 รางวัล
ถูกต้องค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ท่านแรกค่ะจะเป็นจังหวัดอะไร
ท่านแรกค่ะ
มาแล้วค่ะ
คุณ
คุณกิตติศักดิ์ณกาฬสินธุ์ค่ะ จากอุดร
จากจังหวัดอุดร
จากจังหวัดอุดรนะคะ ยินดีด้วย
ท่านที่ 2 ค่ะ
ท่านที่ 2 ค่ะ คุณธนากรเทพกำเนิดนะคะ อันนี้จากนราธิวาสค่ะ
ค่ะ
ท่านที่ 3 ค่ะ
ท่านที่ 3
คุณเพ็ญศรีแซ่ซิมนะคะ จากกรุงเทพเรานี่เองค่ะ ท่านที่
ท่านที่ 4 ค่ะ
4 ค่ะคุณประภาวรินทร์ขวัญทองนะคะ จากสงขลาและท่านสุดท้ายนะคะ
ท่านที่ 5
คุณอัมพรขจรจิตค่ะ จากร้อยเอ็ดนะคะ
101 ค่ะ
ยินดีด้วย ต่อไปรางวัลที่
ต่อไป
2
เงินรางวัล 3,000 บาท 5 รางวัลเช่นกันค่ะคนแรกนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เป็นคุณ
ใครเอ่ย คุณวิสิตนะคะ เจียมรัตตันยูนะคะ จากสมุทรสงครามค่ะ
คนที่ 2 ค่ะ
คนที่ 2 กับ 3,000 บาท คุณศิรวิทย์ชัยเวชนะคะ จากอุดรธานี ท่านที่ 3 ค่ะ
ท่านที่ 3
คุณเอกรัตน์โพคำนะคะ จากสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
ท่านที่
ท่านที่ 4
4 ค่ะ เด็กหญิงพิชานันท์โพทองนะคะ จากกรุงเทพเราค่ะ และท่านสุดท้ายกับ 3,000 บาทค่ะ
ท่านสุดท้ายเป็นใคร
เป็นใคร คุณสมใจมลิลาศนะคะ จากสมุทรสงครามยินดีด้วย
โอ้ รอบนี้จังหวัดสมุทรสงครามเยอะๆเนาะ
ใช่ มาเยอะเลยนะคะ
มาดูรางวัลใหญ่กันนะคะ เงินรางวัล 5,000 บาทค่ะมีรางวัลเดียวเท่านั้นเป็นใคร
หนึ่งเดียวสัปดาห์นี้เป็นใคร
อุ้ยเตรียมรับดีๆนะ
ได้เล่นอีกแล้วได้เล่นอีกแล้ว ต้องสองมือแล้วล่ะ
1 2 3 วายกระจาย
ขอโทษ ค่ะ คุณกนกรัตน์ไลรัตน์นะคะ
คุณ
อันนี้ไม่ได้บอกเบอร์ไม่ได้เขียนที่อยู่มาแต่บอกเบอร์โทรนะจ๊ะ ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะเงินรางวัล 5,000 บาทค่ะ
5,000 บาทนะคะ แล้วรอการติดต่อจากเรานะคะ
ใช่ผู้โชคดีนะคะก็สามารถเช็ครายชื่อได้เหมือนเดิมค่ะที่ www.jikongoil.com นะคะหรือว่าติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของเรานั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
ค่ะก็
ง่ายๆแค่นี้เนาะ
ใช่อย่าลืมว่าถ้าคุณอยากจะเป็นผู้โชคดีก็แค่สั่งซื้อกับเราเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะของดีต้องบอกต่อของดีต้องรีบส่งเข้ามานะจ๊ะ แล้วคุณก็จะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ทุกสัปดาห์เช่นกันค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะสัปดาห์นี้ก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ